เจ้า สี สุรา ทรงตั้ง พระคัน แต่ต้องมาหยุดที่อุทยานเหมือนมีเหตุการณ์ ลางร้ายเจ้าสีวิกา ฝ่ายน้อย ดูแล้วไม่ค่อยเป็นมิตร เฝ้าใคร ทุก หวนคิดกลัวเขาเอาผิดมาไป แม่นางกษัตริย์เริ่มหวาดหวั่น ตกอยู่ใน มหันตภัย สิงหรา นัดให้หญิงมาพบที่อุทยานหลวง ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
หลังจากที่ได้รับจดหมายมาแล้วครับเจ้าหนุ่มสิงหรา
หญิง
สิงหรา
สิงนั่งสะดุดหยุดนิ่งขอกราบแม่หญิง ศรีสุรา อยากฟังกระแส รับสั่ง ให้คน ปีขว้าง จดหมาย ช่วยบอกกับสิงหรา นัดกล่าวนี้มาทำไม
เดี๋ยวก่อน ท่านสิงหราท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ท่านต่างหากที่เป็นคนนำจดหมายน่ะมาให้หญิงแล้วก็บอกว่าให้มารอที่อุทยานหลวงมีเรื่องสำคัญที่จะคุย
เดี๋ยวองค์หญิงกระหม่อมนี่เหรอจะบังอาจส่งจดหมายให้องค์หญิง
หญิงก็ไม่ได้ส่งให้ท่าน
มีแต่จดหมายองค์หญิงนะส่งให้กระหม่อม
ไม่จริงนะหญิงไม่ได้เป็นคนส่ง
ถ้าองค์หญิงไม่ได้ส่งถ้าอย่างนั้นกระหม่อมคิดว่ามันน่าจะมีเรื่องอะไรแปลกๆแล้วองค์หญิงกลับตำหนักไปก่อนกระหม่อมจะกลับบ้านกระหม่อม
ก็ดีเหมือนกัน
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์หญิงศรีสุรา อ้าว สิงหรา ท่านเองก็นั่งอยู่ที่นี่เหมือนกันเลย
ใช่
ข้าก็คิดว่าท่านหายไปไหน ที่แท้ ก็แอบมานัดพบเจอกับองค์หญิงที่อุทยานหลวงอย่างนั้นเหรอวะ
ไอ้เหี้ยหาน มึงพูดอะไรออกมามึงรู้ตัวหรือเปล่า มึงกำลังเข้าใจผิด มึงดูถูกกูน่ะกูไม่ว่าหรอก แต่มึงหมิ่นเกียรติองค์หญิงถอนคำพูดแล้วกลับไป
กูเห็นยังไง กูก็พูดอย่างนั้น กูพูดไปตามเนื้อผ้าไม่ถอนมีอะไรมั้ง
กูบอกให้มึงถอนคำพูด
ไม่ถอน
จะถอนหรือไม่ถอน
ไม่ถอนจะถอนอย่างอื่นกูจะถอน
ปะโถอีดอก
อะไร
เสรา
พอวิชาญ มึงกล้าต่อยหน้ากูเหรอ
ใครนะวิชาไหนมึง
ฮะ ลำพังมึงต่อยหน้ากูกูไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกแต่ที่กูเจ็บใจมึงเรียกกูอีดอกทำกูไม่ได้ฟันปากมึงอย่าได้เรียกกูเลย
มา องค์หญิงหนีไป
จริงเหรอ